I believe I can.
ขอ ตาของพระ โอ้โห มีพระฤาษีพร้อม วัด วีระโชติ ยินดีต้อนรับ นะจ๊ะ อ่านได้แน่บ่ได้แน่จ้ะ อย่าถือโทษโกรธเด้อ <laughs> อย่าอายไปเด้อ มันค่ำแล้วตีมุงจักบาทกัน <laughs> ครับ
หนังสือพระหนังสือพระ
อันนี้ลงนี่เห
โอเค
ใส่นี่ใส่
รอครับ
เนี่ย
นี่จ้ะ
อ๋อ
ใส่นั่นใส่นั้นไป แล้วก็ตัก
แล้วตักน้ำสามครั้ง
ตักน้ำ
ใส่นี่
ตักน้ำใส่นี่เป็นต้น
ตักใส่
สามช้อน
อ๋อ นี่พี่น้อง
สามบวง
นี่เอามารอเทียนกัน
อันนี้มันไล่สด
ทำบุญน้ำกันครับผม <laughs> นี่ครับ
ไล่สด จ้ะ สาธุ
ไม่ถ้าเราจะเขียนหุ่นฟางก็ได้นะเขียนชื่อแต่ มันต้องทำ32
สาธุจ้า
เฮงรวยๆเด้อครับผมพี่น้อง ท่านผู้ชมจะออกมา นี่อันนี้คือด้านนอกเลยครับด้านนอกงามเลยนะ ดูบรรยากาศปลูกอย่างงามครับผม อากาศ มีพญานาค นี่ยังโห สวยครับผม วัดนี้สวย บรรยากาศดีขนาด แน่ไปทางใดกัน โหบรรยากาศอันนี้เข้ามาแรงๆกับสิบฮ้อนปานใด แต่คัน เข้ามาแต่เช้าอาจสิฮ้อนก็ได้ อันนี้สุข่อยมา อันนี้ก็เลย อากาศครับผม โอ้ยเจียม ปาบปาบ ไป เพิ่นถ่า <laughs> เพิ่นถ่าเกือบอยู่ครับผม โอ้ <laughs> รอเกือบอยู่ สองเถาพัน อะไรวะพัน ขวงขาวอะไร น้อง
ใจดีจะไม่ใส่โซ่เลย
น้องเมย์บ่ มี <laughs> อะไร ก็ไม่รู้เยอะแยะเลย นี่บรรยากาศครับผม นี่ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาไหว้มาสักการะบูชาได้เด้อครับพี่น้อง เอ้า <laughs> เธอ มาได้แล้ว มาทำบุญ เอ้ยกำลังสร้างพี่น้องเอ้ย
ทำบุญ
กำลังสร้างอีก
อืม บอกใครทำใครได้เนาะ
โอ้ เออ
เนี่ยองค์เนี่ยเห็นไหมดูจ้ะ
ใหญ่มากเลย โอ้เหลื่อมอลามเหลืองอลามขนาดข้างในพี่น้องเอ้ย
อืม ใหญ่โตมาก อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย หลวงปู่ทวดนะ องค์ที่เหมือนตรง
ตรงไหน
ทางไปอยุธยาไปทางอะไรนะ ทางอยุธยาอยู่ข้างในไง
จากค่อยก็ เอายายไม่เข้าเหรอ
เข้าไปแล้วออกมา
วัดคิดว่ากลัวพญานาคไม่กล้าเข้าโอ้ยาย นี่ใหญ่มากเลยพี่น้อง
อืม
เฮ้ย
ตอนนั้นมายังร้อนอยู่เลย
โอ้โห ผู้ใดมาเห็นเนี่ยโอ้ย คำสนวด เฮ้ย
นี่ไง
บรรยากาศ
ไปเราไปทำบุญเน้นมา
โอ้
ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์มา
คำสนด ว้าว
แม่ไปทำบุญสะเดาะ
เอ๊พี่น้องคุณน่ะมันพ่อกันรักทายหูปครับผม
เอามา เอามา
เอาแมทออก
แมสออกมาจะถอยหลังไปทำไม
กะ สิ นี่ขึ้นมาสะพานงามครับผม โอ้ตอนเย็นโอ้ ยังสวยคุณนะเอ้ยคุณนะคนอยู่เทิงสะพานงามเออ นั่นน่ะ แม่ใหญ่ยาง พี่น้องเอ้ย พอตอนเย็นมากเย็นมากโอ้ แหงงามกว่าเก่าคุณนะ เอิดเห็น เอ๊
ตัดเท้าออกใช่ไหม
ยังสวย
ไม่ใช่
ตรงนี้อ่ะ
ไปถ่ายรูปกันก่อนนะสองคน
แดงแม่บอกว่าคนขี่หรือช้างขี่
ใครอ่ะ
ลูกจักรยานไปให้ดู
ไปเย็นนะถ่ายให้
หักสองท่อน
อันเลยนะ นี่ พี่น้อง ว้าวโอ้บรรยากาศยังก็ขึ้นงามเลยครับผม เอ้ ผู้ใดอยากมาก็มาเที่ยวตอนเย็นได้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดชีมาก็ มาเที่ยวได้เลย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน <laughs> บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายโอเค